สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีอาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีอีกเช่นเดิมค่ะวันนี้จะพาผู้ชม ท่านผู้ชมมามาเจอกับเมนูนะคะบ้านคุณแม่นะคะวันนี้เช้านี้คุณแม่ก็จะ เอาหมูสไลด์นะคะสามชั้นสไลด์มาหมักแล้วหมัก หมักน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะแล้วก็มาทอดแบบนี้นะคะด้วยไฟอ่อนนะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็เอาไปพักไว้แล้วคุณแม่ก็จะมาผัดใส่เต้าหู้ใส่ต้นใส่หอมหัวใหญ่นะคะแล้วใส่พริกแฉลบลงไปนะคะวันนี้เช้านี้นะคะ ค่ะแบบนี้นะคะเช้านี้ก็จะมาเจอเมนูสองเมนูของเรานะคะแล้วก็แล้วเราก็จะทำเมนูอาหารว่างของเราก็คือเราจะทำมันฝรั่งนะคะอันนี้ค่ะมันฝรั่ง มันฝรั่งคุณแม่ก็จะเอามา เขย่าใส่แป้ง ใส่แป้งใส่แป้งนะคะแล้วก็เขย่าใส่แป้งทอดกรอบแล้วก็ใส่ถุงเขย่าเขย่าแบบนี้แล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะเอาไปทอดเป็นอาหารว่างของเราสองคนแม่ลูกเช้านี้นะคะอ่าก็จะสองเมนูนะคะมีทั้งอาหาร อ่า ทานกับข้าวแล้วก็มีอาหารขบเคี้ยวเล่นนะคะสองอย่างสองเมนูนะคะ ค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนเดี๋ยวเรา เราก็จะพักไว้ก่อน นะคะ ไว้เท่านี้ก่อน ก็หลังจากที่เราทอดหมูสไลด์นะคะทอดหมูสไลด์ไปแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะจากนั้นเราก็เอาเต้าหู้ขาว นะคะเต้าหู้ขาวมามาทอดให้เหลืองนิดๆค่ะ ให้ลองให้ให้เหลืองน้ำมันที่หมู สไลด์สามชั้นสไลด์ของเรามันออกมาใช่ไหมคะเราก็ใช้อันนี้ค่ะทอดอ่าทอดเต้าหู้ต่อเลยค่ะทอดเต้าหู้พอเหลืองค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะ นำมาผัด พอเหลืองนะคะไม่ต้องให้แข็งมากแข็งมากก็จะไม่อร่อยเต้าหู้ขาวประโยชน์มีโปรตีนดีทีเดียวค่ะช่วงนี้ อาหารคลีนได้เลยค่ะเนี่ยเต้าหู้มีเต้าหู้ส่วนผสมเต้าหู้พอเหลืองๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอเหลืองๆไม่ต้องให้เกรียมกรอบไหม้เขาจะแข็งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอา เราก็จะเอาหอมหัวใหญ่หั่นเต๋านะคะแล้วก็พริกหั่นแฉลบมาผัด หอม น้ำมันออกเยอะแล้วนะเนี่ย ตักออก ตักได้ตักออกได้นะคะ ถ้ามันเยอะเกินไปนะคะมันจะมัน เราก็ตักออก มา มันมันจะออกมาจากหมูสามชั้นของเรา ตักออกมานี้เราก็มาเจียวหอม กับพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบผัดให้มันหอม นะคะผัดให้มันหอม ให้หอมเพราะว่าหัวหอมหัวใหญ่เขาก็เวลาโดนน้ำมันเอามาผัดอย่างเงี้ยเขาก็จะหอมอร่อย นะคะกับข้าวมื้อนี้ง่ายๆอะค่ะไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินดี นะคะ ก็เลยคิด ดัดแปลงมาเป็นเมนูนี้อาหารในตู้เย็นเรามีอะไรเราก็เอามาดัดแปลงทำกิน สองแม่ลูกสไตล์ง่ายๆน้องแม่เกศินีนะคะอ่าอันนี้รู้สึกว่าหอมหัวใหญ่เราก็จะโอเคแล้วใช่ไหมคะ อ่า ก็จะโอเคเริ่มจะสุกแล้วก็หอมขึ้นมานะคะหมูสไลด์อันนี้คุณแม่หมักน้ำปลาแล้วก็หมักน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงแล้วก็ แป้งกรอบแล้วก็หมักขยำขยำแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นประมาณยี่สิบนาทีหรือสิบนาทีนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาทอดให้เหลืองแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะมา ผัด นะ เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว หลังจากนั้นเราก็ เราก็จะใส่ เราก็จะใส่ พริก พริกแห้ง ก็จะใส่พริกเพื่อ ให้มันแซ่บหน่อย นะสไตล์แม่ ก็ต้องมีพริกเอามา ใส่ไปนิดนึงให้มันแก้เลี่ยน นะคะเอามาผัดให้มันหอม อืมประมาณนี้นะใส่พริกลงไป ใส่พริกคั่วพริกให้มันหอมกับ หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าแล้วก็ แล้วก็เต้าหู้ นะคะแล้วก็เต้าหู้ เป็นเมนูดัดแปลงนะคะเป็นเมนูดัดแปลงของเรา ดัดแปลงให้มัน อ่าก็จะประมาณนี้ นะคะหอมฉุยเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะหอมพริกกระเทียม แล้วก็หัวหอมหัวใหญ่แล้วก็ เต้าหู้มาทอดพอเหลืองนิดหน่อยอย่าให้กรอบเกินไปนะคะ ถ้ากรอบเกินไปแล้วก็จะแข็งไม่อร่อย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาล ตาลนิดหน่อย ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วเราก็ใส่ ปรุงรสนิดหน่อย เผ็ดนะคะผงปรุงรสของเราแล้วก็ใส่ น้ำมันหอย น้ำมันหอยนิดหน่อย ต้องมากนะ แล้วเราก็ผัดกัน
อุ้ย
กระเด็นนะคะกระเด็น อ่า จากนั้นเราก็ จะชิมรสชาติว่า เค็มหวานนิดๆเราก็จะเอาหมูลงไปหมูอันนี้ต้องใส่ทีหลังนะคะมันจะได้กรอบ ได้กรอบ แล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลย นะพอ อ่าเนี่ยค่ะแล้วเราเดี๋ยวเราก็ อยากได้กลิ่นโหระพาเราก็ใส่ใบโหระพาลอยโรยลงไป ประมาณนี้ อ่าอันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะดับแก๊สได้นะคะ อ่าก็จะ ก็จะน่าโอเคแล้วเนาะ แม่ไม่ได้ชิมรสชาติเลย ก็จะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะผัดออกมา รสชาติประมาณเค็มหวานนะคะเค็มหวานนิดๆเค็มหวานนิดๆและอันเนี้ยรสชาติแล้วแต่ท่านผู้ชมต้องการอันนี้เป็นอาหารดัดแปลงเช้านี้ก็จะพามาชมเมนูอาหารดัดแปลงของเรานะคะสไตล์ง่ายๆแม่น้องเกศินีนะคะเราก็จะมีหมูสไลด์นะคะสามชั้นสไลด์แล้วก็ไปทอดกรอบนะคะทอดกรอบหมักด้วยน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็แป้งทอดกรอบแล้วก็พักไว้จากนั้นเราก็ใส่ทีหลังแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะเพื่อให้หอมใส่ พริกหั่นแฉลบลงไปนะคะแล้วก็พริกขี้นกแล้วก็ใส่กระเทียมเปาะลงไปหน่อยให้มันหอมนะคะแล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปนะคะเรียกว่าเมนูดัดแปลงของเราในวันนี้นะคะเมนูดัดแปลงของเช้าวันนี้ของแม่น้องเกศินีนะคะเช้านี้ก็ นะน่ารับประทานไหมคะเดี๋ยวเราจะเป็นเมนูเคี้ยวขบเคี้ยวเล่นเมนูที่สองของเราวันนี้เราจะทำสองเมนูนะคะทั้งเมนูขบเคี้ยวเล่นของเราเมนูนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งเมนูเดี๋ยวไปเมนูต่อไปเมนูขบอาหารขบเคี้ยวค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ
อืม
หลังจากเมนูแรกเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะ เสร็จอันนี้เป็นเมนูที่สองเป็นเมนูเคี้ยวเล่นของครอบครัวเรานะคะ ก็เป็นมันฝรั่งทอดกรอบ อบแป้งกรอบใส่แป้งกรอบแล้วก็แล้วก็ใส่เกลือธรรมดานิดหน่อยแล้วก็ไว้เคี้ยวเล่นนะคะ เมนูนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวของเราสองเมนูวันนี้นะคะ เมนูประยุกต์กับเมนูมันฝรั่งของเราในวันนี้เช้านี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งแล้วก็กดตามแม่น้องเกศินีได้ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะท่านผู้ชม